นะโนว่า
วันนี้ก็จะมาแต่งหน้ายั่วๆนะจ๊ะแม่ แต่งหน้าไปเมาส์มอยไป คืนนี้เรามีเดทนะจ๊ะคืนนี้เรามีเดทลงรองพื้นนิดนึง ดีค่ะเจดีจ้า ลงรองพื้นนิดนึงสวยนะคะอ่ะสวัสดีค่ะแม่ ใครไม่ดูไลน์นี้หนูบอกเลยว่าพลาดมาก นะคะนอกจากหวยแล้ว มีเซอร์ไพรส์ด้วย อ่ะขอคนละสองแชร์นะคะแม่ ขอคนละคนละสองแชร์นะจ๊ะ ขอคนละสองแชร์เด้อ คุณน้า ตึงเป๊ะเลยอ่ะ ตึงเป๊ะเลยอ่ะ อ่ะขอคนละแชร์ก่อนนะคะ หนูไม่รู้นะเลขเลิก อันเอิญหรือยัง ก็ให้ปะ เหตุถูกก็ค่อยว่ากัน อีกเรื่องหนึ่ง วันนี้ลงรองพื้นเบาๆก่อน อืมได้อยู่นะ ได้อยู่นะสวัสดีค่ะแม่ อีนอยมันออกหาเหวอะไรเนี่ย ถูกยากถูกเย็นเหลือเกิน อืมออกบัตรซบ ออกทะลึ่งหน้า บ้าบอสองศูนย์สอง ออกทะลึ่งหน้าแขกมากอีห่าลากมึง ออกมาได้ เมื่อวานมีใครได้ลาวไหมจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะแม่ อ่ะเดี๋ยวรอก่อนเอางี้ วันนี้มีเซอร์ไพรส์ไหนๆก็มีเซอร์ไพรส์มาให้แล้ว อ่ะใครแชร์ ขอคนละสองแชร์ ใครแชร์เรียบร้อยแล้วพิมพ์หมายเลขบัญชีมาเลยจ้ะ นะคะ พันเดียว มาคนละพัน รู้เรื่อง เดี๋ยวหนูช่วยแชร์ก่อน ใครแชร์สองแชร์เรียบร้อยแล้วพิมพ์หมายเลขบัญชีขึ้นมาเลยค่ะเมื่อวานมีใครได้ลาวไหมคะ หน้าก็จะแต่ง เนาะหวยก็จะให้ เออจะเอาอะไรสักอย่างเนี่ย เออ ตึงหมอก็ อืม อ่ะแชร์เลยแชร์เลย อุ้ยแต่นะแต่น่ารู้สึกว่าแบบ รูขุมขนกระชับนะ แล้วก็ทาอะไรก็แน่นทาอะไรก็ติด เออ ถึงหน้าสดจะเหี้ย เออแต่เวลาแต่งก็เออก็ไม่เหี้ยนะ เออก็พอไปวัดไปป่าช้ากับเขาได้หน่อย เออ เออบุญบาปได้อยู่นะ วันนี้จะไปดูแม่จะไปดูระเบียบลูก โอ้ ระเบียบระเบียบทวสิน วันนี้ทำการแสดงอยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เออวันนี้อ่ะ เดี๋ยวขอโอนก่อน ใครโอนแล้วหนูขอสองแชร์เอ้ยใครแชร์แล้ว วะใครแชร์แล้วขอหมายเลขบัญชีขึ้นมาเลยใครบอกเฮียนะสุดก็สุดนะคะต้องมั่นใจตัวเองค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> เอาแล้วแม่เดี๋ยว เอาแล้วก่อนเอาตังก่อนแล้วเอาหวยก่อนงงไปหมด เออ
มองไม่เห็นเลย อยู่ที่ซีอยู่ข้าง
อ่ะ วันนี้มีสบู่ตัวใหม่มาบอกมาแนะนำสบู่ เอ็น บี นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นแล้วแหละเพราะว่าเขาดังมาก ดู packaging สิ packaging คือคือเกินเวอร์นะ เกินเวอร์มากแม่ นะคะ สบู่ packaging คือโอเวอร์มาก นะคะ ครั้งแรกที่ฟอกคือตอบโจทย์มากนะ ใครที่อยากหน้าใส นะคะรูขุมขนกระชับอยากมีผิวหน้าที่อิ่มนะคะแล้วก็ ผิวหน้าที่เติมเต็มความชุ่มชื้น นะคะหอมมาก แล้วดูมีตะข่ายให้ด้วยด้านใน นะคะสบู่ก้อนนี้ราคาสองร้ อยเก้าสิบ บาท เพราะว่า packaging ทำมาหรูหราหมาหอนมาก แต่วันนี้เขาไม่ขายนะ วันนี้เขาไม่ขาย เขาขายให้ เท่าไหร่วะเมื่อกี้เขาบอกราคาฉันมาฉันก็ตกใจ มันสองร้อยเก้าสิบอะ อ่ะวันนี้ใครจะเอานะสบู่ สบู่ เอ็น บี นะคะหรือว่าสบู่เนเบียเนาะใช่ไหมอ่ะ ก้อนละแปดสิบเก้าบาทใครเอานะคะ add ไลน์ที่ปักหมุดได้เลยค่ะปกติสองร้อยเก้าสิบวันนี้ แปดสิบเก้าบาทได้เฉพาะไลฟ์เจ๊ฟองเบียร์เท่านั้นนะคะถ้าไปซื้อไลฟ์อื่นอาจจะได้ราคาเกินต้านวันนี้แปดสิบเก้าบาททักไลน์ที่ปักหมุดค่ะก้อนละแปดสิบเก้าบาทนะแม่ packaging คือหรูหรามาก กล่องเป็นแบบนี้เลยสวยแค่แค่กล่องก็ไม่ได้แล้วแปดสิบเก้าบาท นะคะและหอมมาก นะคะและหอมมากด้านในมีตะข่ายให้ด้วยปกติราคาสองร้อยเก้าสิบวันนี้แปดสิบเก้าบาทค่ะวันนี้แปดสิบเก้าบาทสบู่สบู่ใช้ดีมากเลยนะดีขึ้นมากนะคะแปดสิบเก้าบาททักไลน์แอดที่ปักหมุดได้เลยนะคะเห็นไหมเขามีตะข่ายด้วย แล้วคือหอมมากเรื่องความหอมไม่ต้องพูดยืนหนึ่ง นะคะหอมมากอะ ทักไลน์แอดที่ปักหมุดนะคะ ใครจะเอา F ได้เลย ปกติสองร้อยเก้าสิบเพราะว่าสบู่สบู่เดคือ number มากอะ โปรพิเศษเหลือก้อนละแปดสิบเก้าบาท สองก้อนส่งฟรีครับผมอ่ะทักไลน์แอดที่ปักหมุดได้เลยนะคะ กลิ่นหอมฟองเยอะมากใช้ดีมากขอบคุณมากค่ะใช่ แต่สิ่งที่ชอบเลยนะคือความหอม สองคือฟองนุ่มละมุนมาก นะคะ โอเค ใช้ไปสองก้อนผิวใสมากขอบคุณมากค่ะอ่ะ ปกติสองร้อยเก้าสิบนะคะสบู่ สองร้อยเก้าสิบวันนี้เฉพาะไลฟ์เจ๊ฟองเบียร์รับไปเลยแปดสิบเก้าบาท ทักไลน์แอดที่ปักหมุดนะคะทักไลน์แอดที่ปักหมุดนะ ซื้อที่นี่ได้ของจริงนะคะไม่มีของปลอมถ้าซื้อที่นี่อะไรนะโอ้โหมาเปรี้ยวเลยอ่ะ โอ้ย
โอ้
ฉันจะทำมันเอาฉันจะโอนตังขอโอนตังก่อน ขอโอนตังให้กับคนที่โอนให้ก่อนกลิ่นหอมฟองนุ่มมากแม่เลิศ นะคะ อ่ะคุณผู้ชมทักไลน์แอดที่ปักหมุดได้เลยนะคะก้อนละแปดสิบเก้าบาทนะคะจากปกติสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
ทัชชูก็ยังดี
สบู่ใช้ดีมากเลยค่ะใช้สองก้อนแล้วค่ะ number one มากค่ะ นะคะเรื่องกลิ่นยืนหนึ่ง packaging ไม่ต้องพูดถึง นะคะ อ่ะขอให้คนนี้ก่อน หนึ่งพัน บาท พิมพ์เก่งมากโอ้โหสงสัยร้อนจริง ไม่ใช่ร้อนอากาศร้อนนะร้อนเงิน อ่ะให้ให้นางนางนางพิมพ์มาถี่เยอะเวอร์ธนาคารไทยพาณิชย์หมายเลข สี่หนึ่งหนึ่ง อะไรวะจิบ่ายตาก็ไม่ค่อยจะดี เอออะไรนะ เอออ่ะ เอออ่ะ อะไรมันสี่กี่ตัววะนะ สี่หนึ่งหนึ่ง ศูนย์แปดสี่สี่สี่เอออ่ะ เนี่ยเขาจะโอนผิดก็แกไปเปิดเลขบัญชีบอกขอธนาคารเปิดเลขให้มันง่ายๆหน่อยค่ะเหมือนบัญชีบริษัทเจ๊ฟองเบียร์นี่แหละเปิดง่ายมากเลขจำง่าย ไทยพาณิชย์นะหนึ่งพันบาทนะเธอ ไปหาเปลี่ยนใหม่หรือตายคนโอนงงไปหมด เอ้ย คนโอนงงไปหมดอ่ะหนึ่งพันบาทฉันโอนแล้วนะเธอนะ ขอชื่ออะไรน่ะนางสาวจิรยาไม่มีหน้าม้าค่ะฉันโอนจริงจ้ะฉันให้จริงอยู่แล้วเธอ นะอ่ะใครจะเอาสบู่ก้อนละแปดสิบเก้าบาทจากปกติสองร้อยเก้าสิบนะคะใครอยากมีแบบว่าหน้าที่อิ่มหน้าที่ฟูหน้าที่กระชับ
ฝากกับปักให้
นะคะพูดง่ายๆหน้าสวย นะคะดูมีออร่านะคะอ่ะลองเป็นเปิดใจใช้ดู
ปักแม่เหรอ ปักที่เป็นแบบถล่ม
นะคะ ดังมากเธอในติ๊กตุ้ง ติ๊กต็อก เขาดังเวอร์ดังวังอลังการใครไม่รู้จักนี่ไม่ได้แล้วนะต้องรีบตามไปลองดูเขาลองกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วจ้า ใครที่ยังไม่ลองไปลองนะจ๊ะ แปดสิบเก้าบาทไม่เสียหายได้ของใช้ เออซื้อหวยนี่ต้องมานั่งลุ้นนะซื้อของนี่ได้ได้ของแน่ๆไม่ต้องกลัวแต่ก็ยังว่าเนาะพูดถึงเรื่องหวยฉันก็อยากถูกว่าเธอ พูดถึงเรื่องหวยฉันก็อยากถูกนะ อ่ะใครจะเอาสั่ง ไลน์แอดที่ปักหมุดนะคะอ่ะขอแคปรัฐบาลไทยต่อเดี๋ยวมันเขียนคิ้วต่อเยอะๆยังไม่ได้ลงแป้งเลย เออมันจะพูดมากอยู่เนี่ยแหละ เป็นเจ้าแรกนะคะที่เป็นสบู่เซรั่มนะคะใช้แค่อ่าบำอ่าคือใช้เนี่ยเหมือนบำรุงไปในตัวเลย นะคะคือสบู่ตัวนี้เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวที่สบู่นะคะ บวกกับเซรั่มเข้าไปในก้อนเดียวเลยนะคะคือใช้ไปด้วยเหมือนบำรุงไปด้วยนะคะ อ่ะรัฐบาลไทย ชอบตามไม่ชอบผ่านก็พูดแต่เดิมๆมาเนาะก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็เบื่อแล้ว เออชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นเพียงแนวทางในการซื้อในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังก็ขี้เกียจพูดแหละเพราะว่าก็ให้มาจนไม่รู้จะให้ยังไงแล้วก็พูดแบบนี้เนาะก็เราก็รู้ๆกันเนาะ ชอบเจ๊ค่ะเจ๊สวยมากนะคะจากหนูค่ะชื่อไทยพาณิชย์หรอแหน ช่างกล้าช่างกล้าเนาะ
ถนนแปดเลนนะมั้ง
เออ ช่างกล้าเนาะชมสวยหนูชื่อไทยพาณิชย์โอ้โหลูก ช่างกล้าเนาะโอ้โหสบู่พร้อมส่งค่ะอ่ะพร้อมส่งก็พร้อมซื้อเหมือนกันค่ะ เออใคร เออเออกระจกหายไปไหนแล้ว เออเอาสิ ทักไลน์แอดที่ปักหมุดเลยนะคะ ก็ละแปดสิบเก้าบาทจากปกติสองเก้าศูนย์นะไม่ใช่หวยราคานะคะราคาสบู่ นะคะเป็นสบู่บวกกับเซรั่มไปในตัวคือได้ฟอกได้ทาได้ได้ฟอกได้ถูได้อะไรกันแล้วก็เหมือนเป็นบำรุงไปในตัวดูเอ่อในตัวเลยใช้ดีจนต้องเปิดบินมาขายค่ะสิวยุแผลจากสิวจางลงนะคะเลิศ นะต้องบอกว่าเลิศเลย ต้องบอกว่าเลิศ ดู แม่ ดิฉันตกมัน ฉันตกมันนะฮะ ตกมันนะฮะ